สวัสดีครับ คุณครูอาจารย์นะครับแล้วก็นักเรียนที่รักทุกคนนะครับ วันนี้สาระการเรียนรู้ศิลปะสาระดนตรีนะครับ ประจำวันที่ 19 มกราคม 2558 นะครับก็แสดงว่าเราเนี่ยเข้าสู่บรรยากาศ ของปีใหม่มาได้ 19 วันแล้ว นะ 19 วัน เพราะฉะนั้นก็นักเรียนก็คงจะได้รับความสุข นะสนุกสนานกันมาพอสมควรช่วงเวลาต่อไปนี้เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ นะครับหลังจากเริ่มต้นเข้าสู่เทศกาลปีใหม่แล้วต่อจากนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราจะต้อง ทำตัวของเราให้ นะเหมือนกับเป็นคนใหม่เลยนะครับ ในการเรียนเราก็ ขยันขันแข็งขึ้นนะอันนี้ก็คือสิ่งที่นักเรียนควรจะได้ คิดและปฏิบัตินะถ้านักเรียนที่ว่าอ๋อปีใหม่นี้เป็นจุดเริ่มต้นของ การเริ่มต้นทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะไอสิ่งที่เราเคยทำไว้แล้วไม่ดีเราก็ไม่ทำนะฮะ ครับ ก็ผ่านไปอีกหนึ่งวันนะฮะสัปดาห์ก่อนโน้นที่ครูบอกแล้วว่าคือวันเด็กแห่งชาติ พอสัปดาห์ที่ผ่านมา วันศุกร์นะฮะ วันครู ครับโรงเรียนก็ปิด หยุดเรียนกันทุกโรงเรียนให้ครูไป ได้ ปฏิบัติภารกิจ นึกถึงครูบาอาจารย์ที่ท่านได้สั่งสอนเรามานะก็เห็นไหมครับอันนี้คือสิ่งที่ดีมีวันครูมีวันเด็ก มีวันพ่อมีวันแม่นะเป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้นเลย นะครับ แต่ถ้าให้ถามครู ครูขอบอกว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี้นะครับเป็นสัปดาห์ที่ ครูมีความสุขมากมากเลย ความสุขมากแบบ เขาเรียกว่าไงอิ่มเอิบ เปี่ยมเลยความสุขเนี่ยนะเพราะอะไรครับ เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 14 วันที่ 14 มกราคมเพราะก็ อันนั้นก็ ไม่นึกจะไปเจอความสุขขนาดนั้นเลย นะก็คือได้เดินทางไป ร่วมงานศพนะเราไปงานศพก็คิดว่าเราคงเป็นเรื่องที่เศร้า นะเพราะว่า นึกถึงคนที่เสียชีวิตไปแล้วก็เราต้องแสดงอาการที่ นะให้เกียรติ ก็ต้อง สำรวมหน่อย ไปงานศพที่ จังหวัด อ่างทองอำเภอไชโย ที่บอกก็มีความสุขยังไงครับ คือไม่คิดไม่คาดคิดว่าจะไปเจอคุณครู นะครับซึ่ง โรงเรียนของคุณครูต่างๆเหล่านั้นรวมทั้งท่านผู้อำนวยการหลายๆโรงเรียน เป็นโรงเรียนที่ อยู่ในโครงการการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมวังไกลกังวลนะครับ รู้สึกว่าที่จำได้ก็จะมีโรงเรียนวัดกำแพงแต่ที่ไปน่ะ วัดมะขาม นะไปงานศพที่วัดมะขามอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทอง ที่จำได้ก็จะมีวัดกำแพงวัดมะขามวัดสะเกตวัดมหานาม แล้วก็ วัดชัยภูมิ วัดโบสถ์นะ แล้วก็โรงเรียน วัดชัยโยต่างๆเลยนะมากมายเลย คือสิ่งที่อิ่มเอิบใจก็คือว่าได้ไปพบกับคุณครูโดยบังเอิญในงานศพนะครับนี่เล่าสู่กันฟัง ก็ได้ทักทายกันแล้วก็เป็นที่ ชื่นชอบก็ได้ถาม เรื่องราวเกี่ยวกับการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมนะครับเพื่อเป็นการวัดผลประเมินผลนะครับ นั่นคือวันที่14พอวันที่15ก็ได้รับคำสั่งด่วนเลย นะนี่เล่าสู่กันฟังว่าคือความสุขของครูขอระบายให้คนอื่นฟังบ้าง วันที่15ได้รับคำสั่งด่วนเลยประมาณบ่ายโมงของวันที่15บอกให้มาที่โรงแรมริเวอร์ไซด์ด่วนเลยเพราะจะมีการ มีบันเทิงอะนะ ให้ครูไปเล่นไปแสดงดนตรี ปรากฏว่างานนั้นก็คืองาน ที่เขานำครูดีในดวงใจทั่วประเทศเนี่ย นะเกือบ200คน ไปรวมกันที่โรงแรมนั้น ครูดีในดวงใจเนี่ยเขตพื้นที่การศึกษานะจะมี1คนสำหรับประถมศึกษาแหมก็ถือว่าเป็นครูที่ เยี่ยมยอดที่สุด ไปเจอกันโดยบังเอิญฮะ ดีใจมาก ก็ได้พบกับคุณครูซึ่งโรงเรียนต่างๆคุณครูดีในดวงใจที่ ได้มาร่วม ที่โรงแรมริเวอร์ไซด์ในวันนั้นสนุกสนานกันแต่เป็นครูที่อยู่ในโครงการการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมครับ อีกแหละ เห็นไหมครับ โดยบังเอิญอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นจะพบกับครูเกือบ200คนที่ นะฮะ ที่ใช้การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ยังไม่พอ อันนั้น14แล้วมา15พอวันที่16ปั๊บ นี่ครูต้องตื่นแต่เช้าเลยวันนั้นวันครู ตื่นตั้งแต่7 โมง เพราะว่า9 โมงเนี่ยจะมีงานใหญ่เลยของจังหวัดสมุทรปราการ นะ งานวันครู ก็ได้ไปร่วมก็ไปบรรเลงดนตรีอีกเหมือนกัน นะก็สนุกสนาน นะครับ นั่นภาคเช้าพอภาคบ่าย ก็ไปแสดงดนตรีให้กับ การจัดงานวันครูของคณะครูของกรุงเทพมหานครที่เป็นโรงเรียนประถมศึกษา 37 โรงเรียน คุณครูทั้งหมด 2,000 คน นะฮะคุณครู 2,000 คน 37 โรงเรียน ก็สนุกสนานมาก คิดดูฮะนัก ครู 2,000 คนไปรวมกันเนี่ยแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆมีการแข่งกีฬามีเล่นเกมมีอะไรสนุกสนานมากเลยภาคบ่าย พอตอนเย็นก็มีการแสดงของคุณครูมากมายนะ10 กว่ารายการ นี่แหละครับ นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกว่านี่คือความสุข ที่ครูได้รับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วความสุขของครูนะฮะที่ ได้รับจาก ผลพวงที่ได้ทำ ก็ได้พบกับคุณครูบาอาจารย์ นะที่เคารพนับถือทุกท่าน นะและท่านกรุณาให้เกียรติแล้วก็ทักทายเพราะจำกันได้นะครับก็ส่งความปรารถนาดีและขอแสดงความยินดีไปยังคุณครู ครูดีในดวงใจทุกท่านเลยนะครับที่ได้พบกันในวันนั้นนะครับเอาละครับวันนี้อาจจะใช้เวลาไปประมาณ10 นาที นะเพื่อที่จะบอกสิ่งดีๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็คงจะดีใจด้วยว่าครูบาอาจารย์นั้นพยายามตั้งอกตั้งใจที่จะทำงาน ตั้งอกตั้งใจที่จะสอนนักเรียน เป็นวันของคุณครูบ้างเถอะ ก็คือวันที่16 มกราคมที่ผ่านมานะครับ เอาละครับ เข้ามาสู่เรื่องของเรา ได้พูดไปยืดยาวเกี่ยวกับครูนี่มีความภาคภูมิใจมากที่เราได้พบได้เจอกันใน คุณครูนะครับเขาบอกว่า เรา มี ปณิธานแน่วแน่และเหมือนกันคือการสร้างให้เด็กเป็นคนดี มีความรู้นะครับและมีคุณธรรม เพื่อนำประโยชน์สู่ประเทศชาติครับ อ่ะขอเชิญเรียนยืนขึ้นครับ ทักทายกันพอสมควรแล้วนี่เรามาทักทายกันให้เป็นเรื่องเป็นราวบ้าง นักเรียนยืนตรงนะครับ ยืนตรง จำได้นะครับ เราก็ทบทวนกันทุกชั่วโมงเลย เรื่องนักเรียนจะได้ คุณครูหลายท่านที่เจอกันก็บอกว่า อันนี้ดี เพราะนักเรียนเริ่มเป็น อัตโนมัติแล้ว นะ เจอคุณครูส่วนใหญ่ที่คุยกันก็บอกอันนี้ดีก็จะรักษาไว้ ก็คือ เริ่มเป็นอัตโนมัติแล้วเมื่อเราเจอกันเราก็จะไหว้นะฮะทักทาย กลางหน้าอกก้มศีรษะ ครับแค่นี้เอง พร้อมแล้วนะฮะ ไหว้ทักทายเพื่อนครั้งที่หนึ่งเตรียม ปฏิบัติ ไหว้ทักทายเพื่อนครั้งที่สองเตรียม ปฏิบัติ โอ้ยอดเยี่ยมนะนักเรียนจำเอาไว้นี่คือสิ่งที่ดี เมื่อไรยกมือขึ้นมาไหว้ประกบกันอย่างเงี้ย เป็นมงคลกับชีวิตนะ เป็นมงคลกับชีวิตเป็นสิ่งที่ดีตอนนี้ไหว้ผู้ใหญ่ ไหว้ผู้ใหญ่นี่เป็นมงคลด้วยและได้สตังค์ด้วยนะ <laughs> คุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ใหญ่บางทีเขาก็ให้สตังค์นะ ไหว้ผู้ใหญ่ต้องก้มให้ต่ำแล้วก็นิ้วชี้ให้อยู่วางคิ้วนะครับเตรียม ไหว้ผู้ใหญ่ครั้งที่หนึ่งเตรียม ปฏิบัติ ดีมากครับครูเหลือบมองนะ ดีมากไหว้ผู้ใหญ่ครั้งที่สองเตรียม ปฏิบัติ โอ้สุดยอดอ่ะหันหน้าไปทางเพื่อนของนักเรียนก็หันหน้าเพื่อจะทักทายกัน เพลงที่จะใช้ทักทายคือเพลงมารยาทดี นักเรียนปรบมือเวลาร้องเพลงด้วยนะครับปรบมือตามจังหวะเพราะเราเรียนดนตรีก็ควรจะได้รู้เรื่องจังหวะด้วยครับ พร้อมแล้วนะครับ อ่ะครูจะบรรเลงดนตรีให้แล้วนักเรียนก็ ร้องเพลง